เพื่อนๆคะจริงๆแล้วเนี่ยประเทศเราเนี่ยนะคะ มีเปิ้ลจารุณีเนี่ยนะดิฉันก็บอกว่าปวดหัวชิบหายอยู่แล้วเสือกจะมีเปิ้ลไอรินมาอีกคนนึงโอ้โหพระอาทิตย์พลาสมา นะคะจำนำข้าว คนผูกคอตายเพราะโครงการจำนำข้าว เป็นตระกูลที่ทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะไม่อยากจะไปยืนหนักเป็นไปยืนกับพวกหนักแผ่นดินอะไรนู่นนี่นั่น ไม่รู้ว่านางสูงส่งมาจากไหน นะคะไม่รู้เมาโบท็อก <laughs> หรือว่าหลอนฟิลเลอร์ ก่อนที่จะมาพูดอะไรเนี่ยท่านบอกว่าหลายหลายครั้งมากนะคะที่คนที่เป็นดาราหรือศิลปินเนี่ย ที่เขามี ความรู้ความสามารถเยอะนะสมัยเนี้ยคนที่เป็นดาราบางคนเนี่ย พอมีชื่อเสียงแล้วก็ต้องไปเรียนนะคะเพราะว่าสถานะทางสังคมของเขาเนี่ยมักจะถูกมองว่าแบบไม่มีความรู้เพราะว่ามัวแต่มาเป็นดาราก็เลยไม่ได้เรียนหรืออะไรก็ไปเรียนต่อกันค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมอเจริญยนต์เนาะ ดังนั้นฉันบอกว่าการเป็นศิลปินดาราเนี่ยนะคะมันไม่ได้ทุกคนจะเป็นแบบนั้น นะคะแต่ถ้าเป็นศิลปินดาราที่เป็นสลิ่มแล้วบอกเลยค่ะว่าควายทุกตัว ควายยังไงคะก็ดูมันพูด การจะมาอวยคนที่ทำให้ประเทศนี้นะคะตกอยู่ในหลุมดำตั้ง8 ปีเนี่ย มันเอาอะไรมาคิดคะ นะคะบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่มีการรัฐประหารมาเนี่ย แม้แต่ตัวเปิ้ลเองก็หากินลำบาก นะคะ ประเทศที่มันอยู่ในภาวะแบบนั้นเนี่ยไม่มีใครไปสนใจหาความบันเทิงเลยค่ะหาใส่ปากใส่ท้องก็เหนื่อยแล้ว แล้วถามจริงอะไปอวยมันเนี่ยนะคะมันเคยดูควักกระเป๋าซื้อผลงานหรือดูผลงานสนับสนุนผลงานคุณไหม การสนับสนุนคนที่ทำให้ชีวิตคนไทย แทบจะเกือบทั้งประเทศเนี่ย นะคะ พูดง่ายๆว่าลำบากลำบนมา8 ปี พูดถึงเรื่องการอวยเนี่ยก็ไปหาข้อมูลก่อน จะโชว์โง่ไปไหน นะคะ คือถามหน่อยเถอะค่ะว่าไปเอาข้อมูลนี่มาจากไหนข้อมูลมึงต้องอัปเดตนะเปิ้ล ถ้ามึงไม่อัปเดตข้อมูลเนี่ยมันออกมาพูดเนี่ยนะคะกูอายแทน อย่างกรณีของยิ่งลักษณ์เนี่ยศาลเขาก็ยกฟ้องไปตั้งแต่ปีไหนแล้วแหกตาดูบ้าง การที่เสียหน้านะคะที่ไปถูกเขาแคนเซิลนะคะงานพรายมันที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องฟาดนั้น แล้วบอกว่าการที่ตัวเองถูกยกเลิกอาจจะเป็นแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เอาถ้ารู้ตัวฉันไม่รู้จริงหรือไม่นะคะแต่ถ้ารู้ตัวปรับปรุงตัวซะสิ ก็ในเมื่อทุกชีวิตในประเทศนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเมืองจริงๆออกมาช็อตออกมาแสดงความคิดเห็นออกมาฟาดนู่นฟาดนี่ถามจริงเหอะเลือกตั้งที่ผ่านมามึงไปลงคะแนนหรือเปล่า นะคะ ถามจริงๆที่จิบปากจิบคอที่เที่ยวฟาดคนนั้นคนนี้ บอกเป็นบุญที่ไม่ได้ไปจะได้ไม่ต้องไปยืนร่วมกับพวกหนักแผ่นดินแผ่นดินตรงนั้นมันหนักนู่นนี่นั่นเปิ้ล เปิ้ลตื่นเดี๋ยวนี้ คนที่หนักแผ่นดินคือคนที่เชียร์เผด็จการจ้ะ เพราะเผด็จการทำให้ทุกวันนี้ดิฉันบอกว่าหลังจากที่มีการยุบสภามีการเลือกตั้งประชาชนเขามีความหวัง ใครจะได้เป็นรัฐบาลก็คือประชาชนเขาเลือกมาจบส่วนใครจะมีคดีอะไรก็ว่ากันไปตามนั้น ถ้าคุณมีคดีคุณมีชนักปักหลังคุณก็ต้องรับหรือเผชิญหน้ากับมันให้ได้ มันไม่มีใครที่จะไปช่วยกันได้เรื่องตรงนี้นะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าจะมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเอาอคติต้องบอกค่ะ ว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยนะคะก็ไม่ได้อะไรกับบิ๊กตู่มึงไม่ได้อะไรแล้วมึงจะอวยทำไม คือพูดแต่ละอย่างเช่นเขาสร้างรถไฟฟ้าตั้งไม่รู้กี่สายสายสีเหลืองสายนู้นสายนี้ควายชัดๆบอกแล้วว่ารถไฟฟ้าเนี่ยนะคะมันเป็นโครงการที่เขามีการเซ็นอนุมัติมันเป็นโครงการที่มันควรจะเสร็จตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไปถ้าไม่มีการเปลี่ยนรัฐบาลนะ แล้วโครงการพวกนี้ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องทำต่อค่ะมันไม่ใช่เป็นบิ๊กคุณงามความดีของบิ๊กตู่เลย นะคะที่สำคัญเลยก็คือถ้ามันไม่มีบิ๊กตู่มันอาจจะเสร็จไปตั้งนานแล้วสายสีเหลืองที่ฉันบอกว่ามันจะกลายเป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองไปแล้ว ทุกวันเนี่ยถามจริงๆค่ะ ได้ดูข่าวบ้างไหม ชุดความคิดที่พูดออกมาแต่ละอย่างที่ฉันบอกว่าไม่น่ามาเป็นคนที่เรียกว่าเป็นศิลปินหรือเป็นคนของประชาชนเลย จริงๆนางก็ไม่ได้ดังโอ้โหเป็นซุปตาอะไรแล้วก็ชื่อเสียงในวงการก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากมายยิ่งวันนี้พอออกมาพูดแบบนี้ดิฉันบอกได้เลยค่ะบอกว่าดีแล้วที่ดิฉันไม่เคยดูผลงานของนางเลย นอกจากไม่เคยดูแล้วก็ยังไม่ได้ให้ราคาอะไร นะคะถ้าจะออกมาพูดแบบนี้ไม่ต้องออกมาพูดหรอกค่ะอายเขา นะคะข้อมูลที่มีเนี่ยไปเอามาจากไหนถามหน่อยไปขุดมายังไงก็ไม่เจอโหประเทศนี้ฉันบอกว่า ดวงอาทิตย์พลาสมาหาอะไรของมึงปกติมีอยู่ดวงเดียวนี่กูก็ร้อนจะตายห่าอยู่แล้วมึงไปเอามาจากไหน นะคะ ทำให้ดิฉันนึกไปถึงคนบางคนโอ้วันนี้นะคะพูดง่ายๆว่า เป็นพิธีกรเด่นดังมากนะคะคือพูดง่ายๆว่างานเข้างานวิ่งหาแต่ตอนที่ขึ้นเวทีกปปส.บอกว่าจะไปกู้เงินทำไม รถไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจีนก็มาสร้างให้ โหไม่รู้เรื่องเลยจะต้องไปเป็นหนี้ทำไมจะต้องไปกู้เงินมาเพื่อ เดี๋ยวจีนก็มาสร้างให้รถไฟฟ้าประทานโทษนะคะจีนเขาเป็นพ่อมึงเหรอ เขามาสร้างให้ฟรีที่ไหนมันยังไงยังไงก็ต้องจ่ายตังค์ แล้วก็บอกว่าจะกู้เงินมาทำไมนี่ก็ต้องถามพ่อมันค่ะว่ากู้มาทำไม จนกระทั่งทุกวันเนี้ยนะคะเป็นหนี้เขาล้นพ้นหัว กู้เงินจน ไม่รู้จะชนเพดานยังไงหนี้สาธารณะตั้งเท่าไหร่ คนที่มาบริหารประเทศแล้วทำให้มีหนี้ขนาดนี้มึงก็ยังอวยได้ว่าโอ้โหประเทศไทยมีทองเหลือเท่านั้นเท่านี้เป็นประเทศที่โอ้โหเหลือเงิน จากการที่เข้ามาบริหารวันนั้นน่ะถ้าไม่ยึดอำนาจมันก็ไม่ไหวแล้วเพราะคลังไม่เหลือเงินสักบาทมึงไปเอาอะไรมาพูดมึงไปนั่งอยู่หน้าประตูคลังเหรออีเปิ้ล ถ้าประเทศวันนั้นไม่มีเงินสักบาทบิ๊กตู่เข้ามามันจะเอาเงินที่ไหนมาบริหารประเทศคะอีควาย คือดิฉันไม่ได้ว่าอะไรนะไอการที่คุณจะไปเกลียดตระกูลนะคะที่ทำให้มีการรัฐประหารเนี่ยคือการรัฐประหารมันเป็นอะไรฮะ มันเป็นการลงโทษเหรอแล้วเขาทำอะไรผิด แล้วถ้าสมมุติว่าตัวเองเนี่ยนะคะเป็นคนอ่ะนะเอาแค่เป็นคน ไม่ต้องเป็นคนดีคนอะไรเลยถามว่า ระหว่างคนทำรัฐประหารกับคนถูกทำรัฐประหารเนี่ยมึงควรด่าใคร ทำไมถึงพูดเหมือนกับว่าการทำรัฐประหารนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วคนที่โดนรัฐประหารเนี่ยนะคะก็คือมีเป็นความผิดมึงสมควรโดนหรืออะไรอย่างนี้คือเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนแล้วคนไทยเป็นอย่างนี้เยอะมากโดยเฉพาะสลิ่ม ก็ยังไม่ได้หูตาสว่างคำว่าหูตาสว่างของคนพวกนี้ที่ฉันบอกเลยค่ะว่ามึงก็ยังต้องหยอดตาและลอกต้อด้วยมึงถึงจะเรียกว่าสว่างจริง แล้วก็มีข่าวมาอีกนะคะบอกว่าวันเนี้ย คุณหญิงพจมาน นัดครอบครัวไปกินข้าว แล้วเบรกนะคะทักษิณเนี่ยอย่าเพิ่งกลับบ้านเพราะกลัวว่าจะถูกหลอก กลับมาถึงแล้วแทนที่จะให้เข้าสู่กระบวนการ ได้มีการประกันตัว ก็อาจจะถูกจับติดคุกเลยแล้วก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ก็คือดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะว่า กรณีของทักษิณเนี่ยจะกลับบ้านหรือไม่นะคะ ถามความเห็นของดิฉันดิฉันก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ต้องกลับ นะคะ แต่ถามว่าถ้าเขาจะกลับเขามีสิทธิ์ไหมก็ให้เขากลับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเพิ่งพูดเองนะคะว่า เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ นะคะ คุณหญิงพจมานก็เป็นห่วง ก็เลยคิดว่าจะเบรกเดี๋ยวเรามาดูข่าวคืบหน้ากันนะคะว่าตกลงทักษิณจะกลับไหม ถามว่า ทำไมถึงเป็นข่าว เรื่องแบบนี้คนในครอบครัวเขาเป็นห่วงกันเป็นเรื่องปกติแต่มีสลิ่มไปแซะอีก นะคะบอกว่าเห็นไหมพูดจาอะไรไม่เคยเชื่อถือได้บอกจะกลับก็ไม่กลับเอ้าถ้าเป็นมึงมึงจะกลับไหมล่ะถ้ามึงไม่มีคนมารับรองความปลอดภัยให้มึงกลับมาแล้วไม่รู้จะโดนอะไร แล้วที่สำคัญเลยก็คือถูกหลอกมากี่ครั้งแล้วมึงก็น่าจะจำได้10 กว่าปีมานี่ทักษิณถูกหลอกกี่ครั้งแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มาพูดมาแซะเนี่ยถามจริงๆเถอะมึงหวังดีประสงค์ร้ายเหรอมันก็เรื่องของเขาเขาจะกลับหรือไม่กลับ ปัจจุบันนี้ที่ฉันบอกว่าทักษิณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ารักหลาน อยากเล่นกับหลานส่งเครื่องบินมารับหลานไปเล่นด้วยได้เลย มันไม่ได้ลำบากเดือดร้อนมันไม่ได้คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนนะคะที่ไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันไม่ได้เห็นกันเลย ตลกตรงที่ว่ายังมีคนที่พูดแบบนี้แล้วมีคนเชื่อด้วย ที่สำคัญเลยก็คือมันมีคนเชื่อแล้วคนเชื่อก็เชื่อจริงๆจังๆแถมยังบอกว่ากรณีของไอทีวีเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นของทักษิณ ก็ไม่ได้คิดไม่ได้เถียงนะคะ แต่ทักษิณถูกยึดไป หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็คือถูกยึดอำนาจถูกอะไรไปแล้ว แล้วยังบอกอีกนะคะบอกว่าคนที่ไปยื่นเอาผิดพิธาเนี่ยเรืองไกรเมื่อก่อนก็เป็นลูกน้องทักษิณ เป็นลูกน้องทักษิณแล้วยังไงขนาดทักษิณยังถูกมันร้องเลย <laughs> นะฮะ กลับกลายเป็นว่าดิฉันบอกว่าอะไรอะไรก็โยนให้ทักษิณอีพวกสลิ่มก็วนอยู่กับจำนำข้าว มึงไม่เคยรู้เลยเหมืองทองอัครามึงไม่เคยรู้เลยว่าอยู่ในอำนาจ8 ปีมีหนี้สาธารณะเท่าไหร่แล้วกู้เงินมาเท่าไหร่ อย่ามาพูดว่ามีทองเหลือ ดิฉันบอกว่ามีทองเหลือกูก็ไม่เคยเห็นแล้วถ้ามีทองเหลือ แล้วทำไมเป็นหนี้ขนาดนั้น และที่บอกว่าต้องรัฐประหารมาไม่ทำก็ไม่ได้ตอนนั้น ในคลังไม่มีเงินสักบาท ก็คือ มึงเนี่ยควายต้องเรียกพ่อ ควายต้องเรียกมึงแม่เลย ถ้าในคลังไม่มีเงินเหลือสักบาท ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าไอ้ตู่มันเข้ามามันจะบริหารประเทศด้วยอะไร มันเกี่ยวหญ้าให้มึงกินเหรอ นะฮะ ประเทศนี้ถ้ายังมีคนพวกนี้อยู่ดิฉันบอกเลยค่ะว่ามันไม่มีทางจะไปไหนได้ ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งถ้าฝ่ายประชาธิปไตยนะคะได้อำนาจหรือได้เสียงมาเยอะแยะมากมาย เมื่อก่อนจะถูกหาว่าซื้อเสียงเดี๋ยวนี้ก็ถูกหาว่าปั่นโซเชียล ดิฉันบอกว่ามึงจะปั่นมึงก็ปั่นได้ IO เต็มบ้านเต็มเมืองมึงแม้กระทั่งตอนที่ฉันไลฟ์สดก็ยังมีเข้ามาแซะเลย แต่ความสามารถไม่มีวิสัยทัศน์มึงไม่มีมันช่วยไม่ได้ที่สำคัญเลยนะคะที่ฉันบอกว่า ถ้าสมมติว่าอยู่มา8 ปีแล้วทำได้แค่นี้ก็ต้องอาย ไม่ใช่คิดแต่จะกลับเข้ามาอีก แล้วคำพูดที่บอกว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อมันทำให้คนไทยขนหัวลุก เพราะที่มึงทำแล้วทำอยู่แล้วมึงจะทำต่อ เขาไม่กลัวเหรอฮะ ในเมื่อสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีมันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนต้องการและมันไม่ได้ทำให้ประเทศเจริญขึ้นเลย แล้วถ้าเกิดว่าดีจริงอย่างที่เปิ้ลมันว่า ทำไมมึงลงเลือกตั้งไม่มีคนเลือก